ผมเก้งจอนไทยบูมเมอแรงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบูมเมอแรงให้คุณกิติภพนะครับ จังหวัดสุพรรบุรีนะครับผม คุณกิติภพได้เลือกบูมเมอแรง GPS นะครับ เป็น outdoor ตัวนี้นะครับ สีส้มขาวนะครับ แล้วก็ เป็น รุ่นที่มีความแรงอยู่นะครับ ซึ่ง อยากจะบอกว่าต้องใช้เวลาฝึกพอสมควรในการ ขว้างและรับนะครับ มันก็จะมีวิธีการขว้าง หลาย ๆ แบบนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะไป เทสบูมเมอแรงกันก่อนนะครับ ว่าสามารถบินกันได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาบอกว่าต้องปรับจูนยังไงวิธีขว้างยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป จากที่ได้ทดสอบนะครับ บูมเมอแรงสามารถบินได้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการปรับแต่งบูมเมอแรงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนให้ ในคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ ขอเวลาไปพักแป๊บนึงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับในทริปการปรับแต่งบูมเมอแรงครับผม เมื่อสักครู่นะครับได้เทสบูมเมอแรงของคุณกิติภพไปนะครับของ GPS Outdoor ตัวนี้นะครับ สีส้มขาวนะครับ ก็สามารถบินได้ดีนะครับ แล้วก็มีความแรงนะครับ เพราะว่าจากการที่ได้ลองขว้างดูนะครับแล้วปรับแรงให้เบาลงก็ยังมีวงที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ยังเลยตัวผมไปได้อีกแสดงว่า เขามีแรงเหวี่ยงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะของการปรับจูนบูมเมอแรงตัวนี้นะครับ ก็ก่อนที่ผมจะไปถึงการขว้างนะครับ ถ้ามุมแมลงบินสูงไปนะครับให้คุณกิติภพนะครับ เลือกมุมแมลงปีกนี้นะครับแล้วก็กดลงอย่างนี้นะครับเขาก็จะบินกดต่ำลงนะครับ แต่ไม่ต้องงอมากนะครับงอนิดเดียวนะครับผม แล้วก็ปล่อยนะครับส่วนปลายปีกนะครับที่เป็นสองสีด้านนี้นะครับ ใช้ ถืออย่างนี้นะครับ แล้วเปิด ปลายปีกด้านฝั่งสีส้มขึ้นนะครับงัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ส่วนสีส้มนี้เหมือนกันนะครับใช้งัดขึ้นเหมือนกันนะครับ พอสมควรนะครับไม่ต้องมากนะครับ มุมแมลงมีความเหนียวอยู่แล้วครับไม่หักครับแต่ว่าไม่ได้อยากให้มันเปลี่ยน เขาเรียกรูปแบบหรือพฤติกรรมมันเยอะนะครับผมตัวนี้จะทำให้มุมแมลงนะครับ บินวงได้กว้างขึ้นนะครับแล้วก็ดึงมาหาตัวเราได้นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นการปรับถ้ามันบินต่ำไปคุณกิติภพ ตัวนี้นะครับขาวดำนี้ครับ ให้ยกปีกขึ้นนะครับข้างเดียวพอนะครับแต่ถ้ามันบินต่ำไปก็กดลงแต่โดยภาพรวมผมมองว่าต้องกดลงเพราะเขาจะบินสูงเหมือนกันด้วยพฤติกรรมของตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการขว้างมุมแมลงที่ถูกต้องนะครับผมนะครับเป็นวิธีการขว้างที่ถูกต้องนะครับขอย้ำนะครับว่าการจับมุมแมลง เอาให้ใกล้เคียงหน่อยนะครับก็คือเป็นการคลีบมุมแมลงอย่างนี้นะครับใช้นิ้วโป้งกับนิ้ว ชี้นะครับงอลงอย่างนี้นะครับแล้วคีบเอานะครับ อย่างนี้นะครับ คีบอย่างนี้นะครับผมแล้วก็คีบให้หลวมๆนะครับ ให้เขามีเขาเรียกวงหมุนได้อย่างนี้นะครับผม นะครับวิธีการขว้างที่ถูกนะครับจะเป็นการ สะบัดข้อมือนะครับแล้วก็สะบัดปลายนิ้วมันจะเป็นสะบัด2ข้อนะครับก็คือ ข้อมือแล้วก็ปลายนิ้วที่คีบนะครับจะทำให้เกิดแรงเหวี่ยง มุมแมลงจะเกิดแรงเหวี่ยงนะครับ แล้วก็จะ พลิกเป็นแนวนอนแล้ววนกลับมา การขว้างนะครับต้องขว้างในแนว 90 องศาหรือ 45 องศาเท่านั้นนะครับ ห้าม 180 องศาหรือ 0 องศาแนวนอนอย่างนี้ไม่เอานะครับไม่ช่วยมุมแมลงนะครับการช่วยมุมแมลงแนวนี้นะครับจะทำให้มุมแมลงพลิกตัวเหมือนกันครับแต่พลิกตัวแล้วบินขึ้นสูงแล้วตกลงมา เขาจะไม่วนกลับมาหาเราเด็ดขาดการขว้างแนวนอนนะครับไม่ช่วยให้มุมแมลงวนกลับมาหาเรานะครับวันนี้เราเล่นมุมแมลงดังนั้นการขว้างที่ถูกต้องขว้างแนวตั้งนะครับ 90 องศาหรือ 45 องศาเท่านั้นนะครับผมแล้วก็การขว้างไปใช้สะบัดข้อมือ กับสะบัดนิ้ว2ส่วนนะครับแต่อันนี้ต้องไปฝึกนะครับว่าให้อยู่ในระดับ แนวหัวไหล่ศอกนี่นะครับเป็นแนวขนานแบบนี้นะครับตอนปล่อยออกไป ถ้าปล่อยช้าไปนะครับมุมแมลงจะตกพื้นแล้วก็ปักที่พื้นนะครับอันนี้ต้องค่อยๆฝึกนะครับผมแล้วก็พยายามเล่นที่โล่งนะครับเพื่อใช้พื้นที่ประมาณ 20 เมตรถึง 30 เมตรได้นะครับผม ถ้าอยู่ใกล้ต้นไม้หรืออยู่ใกล้หลังคาอาจจะติดบนต้นไม้หรือติดบนหลังคาได้นะครับอาจจะต้องเสียเวลาในการปีนเก็บ มุมแมลงหรือถ้าเก็บไม่ได้อาจจะต้อง เสียบูมเมอแรงไปเลยก็ได้นะครับ จากหลาย ๆ ท่านที่ขว้างแล้วก็โทรมาคุยกับผมนะครับผม นะครับ ย้ำนะครับ อย่าขว้างแนวนอนนะครับสะบัดไปอย่าไปบิดข้อมืออย่างนี้ก็ห้ามเหมือนกันนะครับสะบัดไปตรงๆนะครับ สังเกตได้นะครับ จากบูมเมอแรงที่ผมได้ขว้างให้ชมดูหรือ คลิปเก่าๆนะครับ ก็ยังไงถ้าติดขัดยังไงในการขว้างบูมเมอแรงก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ หรือ inbox มาถามแอดมินไอวีก็ได้นะครับผม หลังจากที่เริ่มปาคล่องแล้วนะครับ เราอาจจะปรับแรงด้วยการใช้หัวไหล่กระสอบเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้มันแรงเพิ่มขึ้น แต่ผมแนะนำนะครับขว้างให้พอดีพอดี test ดูก่อนครับว่าประมาณไหนแล้วเขาวนกลับมาถึงไหนนะครับ ส่วนรับได้ไม่ได้เนี่ย อันนี้ต้องไปฝึกกันดูอีกทีนะครับผม นะครับ ยังไงก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับ ผมเก้งจอห์นไทยมุมแรง Good Time 99 Shop สนุกไม่รู้จบ ยังไงก็เล่นให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ